สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK วันนี้เพื่อนๆกินอะไรกันคะวันนี้ดามีเมนูก็คือมันได้อันนี้มาคือพริกไทยอ่อนซึ่งหายากมากที่จะสวยอย่างนี้แล้วเพื่อนหิ้วมาให้จากเมืองไทย ดาก็เลยได้เมนูเลยค่ะ ผัดเผ็ดเนื้อเพราะว่ามีทั้งกระชายสดนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเครื่องเคียงทั้งหลาย มีทั้งกระชายใบมะกรูด แล้วก็นี่เลยนี่หัวใจที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย แล้วมาเดี๋ยวมาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกแล้วก็ไออะไรนะพริกไทยดำค่ะ ใส่ทุกอย่างไปให้หมดเลยค่ะเราก็มาตำกันเลยค่ะเพื่อนๆตำเสร็จแล้วค่ะ ได้เวลาผัดแล้วค่ะทีนี้เราก็ใส่น้ำพริกลงไปผัดผัดจนเครื่องแกงหอมก่อนเลย เครื่องแกงดาก็หอมดีแล้วนะคะ ดาใส่เนื้อแล้วค่ะเข้ากับเครื่องแกงดีๆก่อนเลยนะคะเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพื่อสีสันหอยนางรมค่ะซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆตำด้วยน้ำปลาค่ะ ให้เข้าเครื่องแกงนิดนึงนะไอ้เครื่องปรุงนิดนึงนะคะ แล้วดาก็จะเอานี้เลยค่ะไอ้อะไรนะน้ำที่ล้างครกอะใช่ค่ะกระชายพักหนึ่งใส่ถั่วไปก่อนด้วยsweet pepper จบด้วย green pepper กับใบอะไรนะคะแบบเสียดายไม่มีอะไรรู้ไหมคะ มันต้องมีใบกะเพราเนาะอะไรรู้ไหมคะ ตอนนี้ก็ปิดไฟไปตักข้าวเลยจ้ะรออะไรเลยจ้ะเสิร์ฟเลยจ้ะ
Resurrected it. Good on you, Austin.
เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดเผ็ดเนื้อค่ะ ผัดเผ็ดเนื้อพริกไทยอ่อนค่ะเพื่อนๆผัดเผ็ดเนื้อพริกไทยอ่อนโอเค
Yes,
มาชิมสิ
Greatest displays.
Yes, because when dusk falls, hopefully thousands of starlings will take to the skies
อร่อย
for their winter
พริกไทยอ่อน
We also
ดีกับสุขภาพด้วยเพื่อนๆโอ้โหค่อนข้างเผ็ด
takes to create a wetlands from scratch.
อร่อยมาก การันตี ไปผัดกินกันนะคะ ใส่ไก่ถ้าใครไม่กินเนื้อก็ใส่หมูใส่ไก่ พวกซีฟู้ดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อร่อยอู้มันเผ็ดร้อนเพราะมันเป็นมีพริกไทยทั้งพริกไทยดำพริกไทยอ่อนเนาะไป enjoy กันนะคะ